สวัสดีค่ะ พบกับ Siratarot Pick a Card ในหัวข้อจักรวาลส่งมอบพรสวรรค์ใดมาให้คุณ และส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จในด้านใดนะคะ โดยมีตัวเลือกทั้งหมดด้วยกัน สาม กอง ให้เราเลือกกองที่ดึงดูดใจเรามากที่สุดนะคะ ส่วนวิธีการเปิดไพ่นะคะ พี่จะเปิดทาโร่สองใบแรกเป็นการเช็คพลังงานของเรากันก่อนนะคะว่ากองที่เราเลือกเนี่ยมันตรงกับพลังงานของเราหรือไม่ ถ้าไม่มีความคล้ายคลึงเลย สามารถเปลี่ยนไปเลือกกองอื่นได้นะคะ จากนั้นเนี่ยพี่จะเปิดไพ่ทาโร่อีกแปดใบ อ่านพลังงานที่พี่จักรวาลส่งมอบให้เรานะ แล้วดูว่าเราสามารถใช้พลังงานนี้นำไปใช้ประโยชน์ในทางใดได้บ้างที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิต จากนั้นพี่จะเปิดไพ่ Oracle คเนชาอีกสามใบเป็นการอ่านเสริมนะ อย่างไรก็ตามการอ่านคำทำนายนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่ใช่พลังงานที่เจาะจงถึงคนใดคนหนึ่งนะ ดังนั้นเนี่ยมันจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างสำหรับบางคนนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูตัวเลือกกองที่หนึ่งกันก่อนเลยนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันก่อนเลยว่า กองที่เราเลือกเนี่ยมันตรงกับพลังงานของเราหรือไม่นะคะ ถ้าฟังแล้วเนี่ยมันไม่มีความคล้ายคลึงเลย สามารถเปลี่ยนไปเลือกกองอื่นได้นะคะ ใบแรกที่ไพ่มาเป็น King of Swords ก็คือราชาดาบนะ ลักษณะทางกายภาพของดาบเนี่ยคือคนที่ผอมเพรียว ผอมสูง หรือผอมแบบสกินนี่ไปเลยก็ได้นะคะ ลักษณะสีผิวเนี่ยจะค่อนข้างขาวถึงขาวซีดนะคะ หรือไม่ก็เป็นคนธาตุลมได้แก่ชาวราศีเมถุนตุลกุม ลักษณะนิสัยเป็นคนฉลาดสติปัญญาดีเป็นนักคิดนักวางแผน เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ คิดไวทำไวตัดสินใจเด็ดขาด แก้ไขปัญหาเก่ง เป็นคนมีเหตุผลนะคะ วงเล็บในแบบของเรานะ คือถ้ามีใครมาเถียงกับเราเนี่ยเขาไม่มีวันชนะนะคะ เพราะเราจะสามารถหาเหตุผลยกแม่น้ำทั้งห้ามาหักล้างได้เสมอเลย เป็นคนทำอะไรคล่องแคล่วว่องไว มีความมั่นใจค่อนข้างสูง ออกแนวดื้อดึงหน่อยๆนะคะ เป็นคนมีศีลธรรมจรรยาในการประกอบอาชีพ รักความยุติธรรม เห็นอะไรไม่ถูกต้อง พร้อมจะลงไปจัดการนะคะ เป็นคนที่มีระเบียบวินัยในการใช้ชีวิตด้วย แต่ไม่มีอารมณ์ขันหรือความโรแมนติกเลย บางคนบอกว่าไพ่คิงดาบเนี่ย เป็นไพ่ของคนดุ เอาจริงเอาจังในทุกเรื่อง มีทิฐิและหยิ่งในศักดิ์ศรีของตัวเองนะคะ ใบต่อมานะ Six of Pentacles ก็คือหกเหรียญนะคะ เป็นลักษณะของคนใจดีมีเมตตา ใจกว้าง แคร์ความรู้สึกคนอื่น เป็นคนน่าเชื่อถือไว้ใจได้ มีความอดทนสูง ชอบทำบุญทำทาน เป็นคนมีน้ำใจ รักความยุติธรรม ไม่ชอบเอาเปรียบใครนะคะ แล้วก็ชอบ entertain คนอื่นให้มีความสุข ต่อไปเราจะมาดูกันว่าจักรวาลส่งมอบพรสวรรค์ใดให้กับคุณนะคะ ซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องพรสวรรค์ พี่จะมองแค่ด้านบวกด้านเดียวนะ ใบแรกพี่ไพ่มาเป็น Wheel of Fortune นะคะ ปกติแล้วเนี่ยไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ยเป็นไพ่ของโชคลาภหรือคนที่ดวงดี คนที่มีโชคชะตาหนุนนำให้พบกับสิ่งดีๆนะคะ แต่หัวข้อของเราคือพรสวรรค์เป็นสิ่งที่จักรวาลให้มาเป็นความสามารถหรือความถนัดที่มีในตัวเราโดยไม่ต้องสรรหาหรือใช้เวลานานในการขัดเกลานะคะ ดังนั้นเนี่ยความหมายเรื่องโชคลาภอาจจะไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์นะคะ ปกติแล้วเนี่ย Wheel of Fortune เนี่ยจะเกิดขึ้นกับคนที่เจอเรื่องราว หรือเหตุการณ์ที่น่าอึดอัดใจ อาจเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งของเขาที่เข้ามาในชีวิต ให้เราเผชิญกับความยากลำบาก เป็นบททดสอบให้เราเรียนรู้ก่อนที่จักรวาลจะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตใหม่ให้กับเรานะคะ ดังนั้นเนี่ยพรสวรรค์ในที่นี้ที่ไพ่น่าจะสื่อว่าไม่ว่าคุณจะเจอความยากลำบากสักกี่ครั้ง คุณจะมีความสามารถในการที่จะเรียนรู้จากประสบการณ์ชีวิตนั้น และเติบโตอย่างมั่นคงทางจิตวิญญาณนะคะ และมองเห็นสัจธรรมของการเปลี่ยนแปลง และเป็นไปของโลก มันทำให้คุณมองโลกในแง่ดี เป็นคนที่มีกำลังใจในการที่จะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาทดสอบคุณนะ จิตใจของคุณจะมั่นคง แข็งแกร่ง จิตไม่ตกไปกับสภาพแวดล้อมแย่ๆที่เข้ามาหาคุณ ถ้าตกก็ตกแป๊บเดียวนะคะ คุณจะดึงสติกลับมาได้แล้วก็สู้ต่อไป ลักษณะของกงล้อเนี่ยก็คือเหมือนหมุนไปตามรอบของเขา ดังนั้นเนี่ยคุณจะสามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้ดี โดยที่คุณไม่สูญเสียความเป็นตัวตนของคุณเลยนะคะ และพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่เข้ามาด้วย ดังนั้นเนี่ยคนที่เลือกกลุ่มนี้นะอายุยิ่งเยอะ จะยิ่งมากความสามารถและสติปัญญาที่สั่งสมมาจากประสบการณ์นะคะ นอกจากนี้เนี่ย Wheel of Fortune ยังหมายถึงคนที่มีเซนส์ในเรื่องของการทำธุรกิจด้วยนะคะ ใบต่อมา Queen of Pentacles ราชินีเหรียญนะคะ คุณสมบัติคือเก่งฉลาด มีความสามารถในการตัดสินใจที่ดี มีความหนักแน่นด้วยอารมณ์และเหตุผลในการคิดอ่านทำอะไรสักอย่างนะคะ และกล้าที่จะแสดงออกมาอย่างเปิดเผย มีความเป็นตัวเองสูงมาก เป็นคนที่หาเงินเก่ง หาได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองด้วยนะคะ แล้วคุณก็จะเป็นคนที่มีพรสวรรค์เรื่องการจัดการด้านการงาน และด้านธุรกิจการค้าได้ดี นอกจากนี้เนี่ยยังมีพลังงานของการเยียวยาโดยธรรมชาติด้วย บางคนอาจจะถนัดหรือเก่งด้านสมุนไพรนะคะ เช่นเป็นแพทย์แผนโบราณก็ได้ บางคนสามารถจับความรู้สึกของคู่สนทนาได้ว่าขณะนั้นเนี่ยเขารู้สึกอย่างไร บางคนเก่งด้านทำอาหารหรืองานตกแต่งบ้านก็ได้นะคะ ใบต่อมา The Magician เป็นพวก versatile นะคะ คือเก่งรอบด้านเลย เป็นคนที่มีพรสวรรค์เรียนรู้อะไรได้เร็ว มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่ดี เก่งด้านเจรจาสื่อสาร พวกสาลิกาลิ้นทองอะไรประมาณนี้นะคะ ได้ทั้งรูปแบบการพูดการเขียนหรือแม้กระทั่งการวาดภาพนะคะ และอีกอย่างหนึ่งไพ่ที่เราเลือกเนี่ยเป็นรูปนกพิราบนะคะ นกเนี่ยก็จะเป็นสัญลักษณ์ของการสื่อสาร แสดงว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยเด่นเรื่องการสื่อสารจริงๆ อาจจะเป็นคนพูดเก่ง อธิบายเรื่องยากๆอะไรให้ใครฟังเนี่ย คนฟังก็สามารถเข้าใจได้ง่ายนะคะ คุณจะเป็นคนที่มีความสามารถรอบด้าน จึงทำให้เป็นคนที่โดดเด่นในสายงานของตัวเองนะ แถมยังมีความสามารถทางด้านโหราศาสตร์อีกสำหรับบางคนนะคะ หรืออาจมี Sixth Sense นะ จุดเด่นของ Magician อีกอย่างหนึ่งก็คือความสามารถในการปรับตัวนะคะ ให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดี และรู้จักประยุกต์ใช้สิ่งต่างๆรอบตัวได้อย่างสร้างสรรค์นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพรสวรรค์ที่เรามีเหล่านี้นะคะ ส่งผลให้เราประสบความสำเร็จในด้านใดบ้างนะคะ โอเค ใบแรกที่ไพ่ให้มาเป็น Two of Pentacles นะคะ ก็คือสองเหรียญ สองเหรียญเนี่ยดูเป็นคนที่ multi skill จริงๆ ก็คือทำอะไรได้หลายๆอย่างนะคะ มันส่งผลให้คุณจัดการงานต่างๆได้ดี บางครั้งทำอะไรได้เองโดยไม่ต้องพึ่งพาใครนะคะ และปรับตัวเก่งด้วย ใบที่สอง Nine of Wands อัศวินไม้เท้านะคะ คุณจะเจริญเติบโตในหน้าที่การงานค่อนข้างเร็ว ทำอะไรด้วยใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่น และก็ไม่กลัวที่จะเผชิญหน้ากับความยากลำบากนะคะ แถมรู้สึกท้าทายด้วยซ้ำ ใบต่อมา Wheel of Fortune คุณสมบัติพิเศษที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะคะ มันจะทำให้ชีวิตคุณเจริญก้าวหน้าไปสู่ที่เจริญยิ่งขึ้น ไม่มีความตกต่ำนะคะ Ten of Wands สิบไม้เท้า คือฟันฝ่าอุปสรรคจากเลเวลระดับหนึ่งมาถึงสิบไม้เนี่ย ถือว่าอึดมากนะคะ มันแสดงถึงความสำเร็จในการเอาชนะความยากลำบาก แต่คนที่ได้ใบนี้อาจจะเหนื่อยหน่อย เพราะคุณเนี่ยดันทำเป็นซะทุกอย่างเลย ลองสังเกตดูนะคะ ไม่ว่างานอะไรอะไร หัวหน้าก็มักจะเอามาให้คุณทำนะ ถ้ามองแบบโลกสวย ก็คือหัวหน้าไว้วางใจเรานั่นเองนะคะ สามารถทำอะไรก็ตามเสร็จได้ตามความคาดหวังของเขา และดูว่าคุณจะสามารถทำงานใต้ภาวะความกดดันได้ดีด้วยนะคะ พี่จะเปิดไพ่ Oracle เพิ่มอีกสามใบนะคะ ใบแรกได้ Healing นะคะ Healing ในกรณีนี้เนี่ยคุณเป็นคนที่สามารถเยียวยาผู้อื่นได้จริงๆนะ เพราะไพ่ทาโร่ที่เปิดมาก็มีเซนส์ของการเยียวยาอยู่หลายใบทีเดียว การเยียวยาในที่นี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่การเยียวยาทางกายภาพอย่างเดียวด้วยนะคะ อาจจะหมายถึงการฮีลใจด้วยก็ได้ และดูคุณมีพลังงานในการที่จะเยียวยาจิตใจตัวเองได้ทุกครั้งที่คุณเจอเรื่องแย่ๆนะคะ Relaxation พลังงานของคุณเนี่ยค่อนข้างเบาสบายนะ ปรับสมดุลอารมณ์ได้ดีหลังจากผ่านความเครียดจากการทำงานมานะคะ ไม่ว่างานจะยุ่งแค่ไหนคุณก็จะสามารถหาเวลาพักผ่อนได้เสมอนะ Empowerment คุณสมบัติเหล่านี้เนี่ยทำให้คุณมีพละกำลังความเข้มแข็งทางจิตใจ มีความนับถือตัวเองสูงมาก แล้วก็เป็นตัวของตัวเอง เพราะคุณรู้ว่าคุณมีดีนะคะ มั่นใจที่จะรับงานที่มันยากๆ แล้วก็ทำให้มันสำเร็จได้ กลุ่มนี้ดูจะเป็นคนมองโลกในแง่ดีมากๆ ส่วนใหญ่จะเป็นพลังงานด้านบวกที่สามารถเอาพรสวรรค์รอบด้านที่มีเนี่ยมาบริหารจัดการงานของตนเอง ด้วยทัศนคติเชิงบวก ผ่านทักษะการสื่อสารที่เป็นเลิศ แล้วเอาประสบการณ์ความผิดพลาดที่เคยประสบมาเนี่ยมาเป็นบทเรียนในการพัฒนาตัวเองต่อไปนะคะ พี่ก็ขอจบคำทำนายของคนที่เลือกกองที่หนึ่งเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังคลิป ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคุณก่อนว่าตรงกับกองที่เลือกหรือไม่นะคะ ถ้าฟังแล้วเนี่ยไม่คล้ายเลยก็สามารถเปลี่ยนไปเลือกกองอื่นได้นะคะ ใบแรกพี่ไพ่มาเป็น Two of Wands นะคะ ก็คือสองไม้ ทางกายภาพเนี่ยสองไม้จะเป็นคนที่รูปร่างสันทัดผิวสองสี หรือเป็นคนผอมที่มีกล้ามเนื้อก็ได้นะคะ ถ้าเป็นธาตุก็จะเป็นชาวธาตุไฟได้แก่ชาวราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ ลักษณะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ มีวิสัยทัศน์มองการไกล เวลาตัดสินใจอะไรเนี่ยจะมีการประเมินสถานการณ์ก่อนทุกครั้งนะคะ ก็คือคิดก่อนลงมือนั่นเอง มีความทะเยอทะยาน และมักจะตั้งเป้าหมายของชีวิตหรือการทำงาน แล้วก็พยายามไปให้ถึงจุดที่ตั้งไว้นะคะ เป็นคนที่มีสติปัญญาดี มีความคิด เป็นนักวางแผน มีความมั่นใจในตัวเองสูง กล้าเสี่ยง และกล้าชนกับปัญหา ชอบความท้าทาย ชอบการแข่งขัน เอาชนะ ต้องเด่น ต้องเก่งกว่าคนอื่นนะคะ ถ้าพูดถึงอาชีพของไพ่ใบนี้นะคะ มันมีได้หลากหลายมากเลย แต่ส่วนใหญ่ก็จะหมายถึงผู้ช่วย พี เอ เลขา งาน Consultant งาน Assistant ของผู้ผู้บริหารทั้งหลาย เป็น Life Coach Trainer ก็ได้ เป็น ทำงานด้านเอกสาร ด้านกฎหมาย หรือด้านงานแปลก็ได้นะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าส่งออกสินค้า หรือเกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็ได้นะคะ ใบต่อมา Queen of Swords ราชินีดาบนะคะ ลักษณะทางกายภาพของดาบก็คือคนที่ผอมสูงผิวขาวนะ เป็นคนธาตุลมได้แก่ชาวราศีเมถุนตุลกุมนะคะ เป็นคนที่มีความสามารถสูง มีระเบียบวินัยเคร่งครัด เป็นคนที่มีวุฒิภาวะสูงมาก เนื่องด้วยชีวิตอาจจะผ่านอะไรมาเยอะนะคะ ฟันฝ่าเรื่องยากลำบากมามากมาย มันทำให้เราเนี่ยมองสิ่งต่างๆได้อย่างลึกซึ้ง เข้าใจอะไรได้อย่างถ่องแท้ บางคนอาจจะมีเซนส์ ประสาทสัมผัสที่ดีมากๆ เป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็ง มีความเฉลียวจากประสบการณ์ที่ตนเองได้ผ่านมานะ เป็นคนที่ไม่ชอบเอาเปรียบใคร แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบด้วย เป็นคนที่มีทิฏฐิมานะสูง ไม่ชอบง้อใครนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจักรวาลจะส่งมอบพรสวรรค์ใดให้เรานะคะ ใบแรกพี่ไพ่ให้มาเป็น Ten of Cups ก็คือ สิบ ถ้วยนะ ในเด็คนี้เนี่ยจะเป็นรูปสุนัขจิ้งจอกสายพันธุ์หนึ่งที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลกนะคะ อยู่รวมกันเป็นฝูงนะ หูของเขาเนี่ย จะไวต่อการรับรู้ของเหยื่อแล้วก็นักล่านะคะ ดังนั้นเนี่ยพรสวรรค์ประการแรกของคนกลุ่มนี้ก็คือมีประสาทสัมผัสทั้งห้าที่ดีมาก รวมถึง Six Sense ด้วยนะคะ สำหรับคนบางคนเนี่ยอาจเป็นไปได้ว่าในการสื่อสารกับคู่สนทนาอยู่เนี่ยเราจะมีความสามารถในการรับฟังสารและถ่ายทอดมันออกมา สามารถตีความสารที่รับมาได้อย่างถ่องแท้แม้แต่ underline meaning หรือความหมายแฝงหรือแม้กระทั่งภาษากายเนี่ยก็สามารถรับรู้ได้ว่าคู่สนทนาของเราเนี่ยรู้สึกอย่างไรกับเราอยู่ตอนนั้นนะคะ นอกจากนี้เนี่ยพรสวรรค์ของคุณอีกอย่างนึงก็คือความสามารถในการสร้างความสมดุลที่มีความสุขระหว่างชีวิตการทำงานชีวิตส่วนตัวและก็ชีวิตครอบครัวนะคะ และไม่ว่างานจะยากแค่ไหน คุณก็จะสามารถทำมันให้จบได้อย่างราบรื่นนะคะ ใบต่อมา ใบนี้เป็น Eight of Cups ก็คือ แปด ถ้วยนะคะ ในเด็คนี้จะเป็นรูป Cuttlefish นะคะ คือปลาหมึกชนิดหนึ่ง คนไทยน่าจะเรียกว่าปลาหมึกกระดองเนาะ ลักษณะพิเศษของเขาก็คือเขาจะมี texture หรือผิว ที่มีเม็ดสีที่สามารถเปลี่ยนสีได้เร็วมาก ดังนั้นเนี่ยความสามารถพิเศษของเขาก็คือการอำพรางตัวเอง ตามสภาพแวดล้อมที่เขาอยู่นะคะ เพื่อหลบหลีกศัตรู หรือเพื่อการล่าเหยื่อนะ ดังนั้นเนี่ยพรสวรรค์ประการที่สองของคุณก็คือการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ และก็สภาพแวดล้อมได้ดี ในทุกๆที่ที่คุณอยู่นะคะ มีความกลมกลืนไม่แปลกแยก ถ้าอ่านตามความหมายของพี่ไพ่เนี่ยแปดถ้วยอาจจะสื่อถึงการค้นพบตัวตนของตัวเองในด้านจิตวิญญาณนะคะ ค้นพบเป้าหมายชีวิตหรือความสุขที่แท้จริง และคุณก็สามารถที่จะพัฒนาตนเองไปสู่ higher self ก็คือการรู้จักตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของเราได้นะคะ และสิ่งนี้มันจะทำให้เราพัฒนาตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ใบต่อมานะคะเป็น Knight of Pentacles ในเด็คเนี่ยจะเป็นรูปผึ้งขนขนาดใหญ่ จากลักษณะนิสัยของผึ้งชนิดนี้นะ เขาจะต้องบินไปดูดน้ำหวาน ของเกสรดอกไม้มาเป็นพันๆดอกมาเติมในรังให้เต็มนะคะในแต่ละวัน โดยไม่ทิ้งงานหรือบินหนีไปไหนนะจนกว่างานมันจะเสร็จ ดังนั้นเนี่ยพี่ไพ่น่าจะสื่อว่าพรสวรรค์ประการสุดท้ายของคุณก็คือความสามารถในการทำงานที่ซ้ำๆกันได้ในทุกๆวันโดยไม่เบื่อทำงานที่เป็นรูทีนได้โดยไม่ละทิ้งงาน ทำด้วยความอดทนและมุ่งมั่นจนกว่ามันจะสำเร็จลุล่วงนะคะ แล้วก็ไม่ต้องมีใครมาบังคับด้วย ก็คือตั้งใจทำสิ่งใดต้องสำเร็จนั่นเอง หรือไม่คุณอาจจะเป็นคนที่มีความสามารถกับการทำงานที่มีความละเอียดสูงมากก็ได้นะคะ ต่อไปเราจะมาดูกันนะคะว่าพรสวรรค์เหล่านี้จะส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จในด้านใดบ้างนะคะ ใบแรกพี่ไพ่มาเป็น The Star นะคะสำหรับคนที่เน้นการพัฒนาด้านจิตวิญญาณตัวตนของตัวเองเนี่ย มันจะทำให้คุณพัฒนาตนเองไปสู่ทางที่ถูกต้อง ไปสู่ความสำเร็จตามที่เราหวังนะคะ มีชีวิตที่ดีขึ้น ไปสู่ทางที่สว่างขึ้น จิตใจของคุณเนี่ยจะมีความสงบร่มเย็นและมั่นคง และเมื่อใจมันอยู่ในภาวะที่สุขสงบแล้วเนี่ย คุณก็จะสามารถ เกิดความคิดสร้างสรรค์หรือไอเดียใหม่ๆได้นำมาใช้กับงานของคุณได้นะคะ ใบต่อมา Page of Cups เด็กถือถ้วยนะคะ ก็จะหมายถึงการมีความคิดสร้างสรรค์ได้เหมือนกัน พี่รู้สึกว่าความสามารถของคนกองนี้น่าจะไปในทางสายจิตวิญญาณนะคะ หรือสาย healing ก็ได้ด้วย บางคนอาจมีการตื่นรู้ค้นพบหนทางชีวิตตัวเองว่าตัวเองเหมาะเหมาะกับอาชีพอะไรนะ แล้วดูจะเป็นคนที่มี อี คิว ที่สูงขึ้น มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ดีมากๆนะคะ ใบต่อมา Page of Wands เด็กถือไม้นะคะ คุณสมบัติ ที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยทำให้คุณเจริญ ก้าวหน้าในหน้าที่การงานค่อนข้างไวกว่าคนอื่นนะคะ หรือมักได้รับเลือกหรือได้รับโอกาสในการแสดงฝีมือนะ เพราะว่าเราเป็นคนที่พร้อมเปิดรับเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มีความมุ่งมั่นและปรับตัวเก่งนะคะ ใบต่อมานะคะ Eight of Swords แปด ดาบ ไพ่ใบนี้ปกติแล้วเนี่ยความหมายเขาจะไปในเชิง negative ซะส่วนใหญ่นะคะ ถ้าจะแปลให้เข้ากับเนื้อเรื่อง อาจจะเป็นไปได้ว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยมี intuition สูง ก็คือบางคนเนี่ยอาจจะชอบฝันบอกลาง บอกเห็นตัวเลขอะไรประมาณนี้นะคะ แต่พี่ไพ่น่าจะสื่อในเชิงแนะนำว่าสำหรับบางคนที่เน้นการทำงาน detail มากเกินไป เพราะเราได้ไพ่ Knight of Pentacles ใช่ไหมคะ เขาจะเป็นคนที่เจาะรายละเอียดได้ลึกมาก ลง detail ลึกมาก ถ้าเราลง detail ลึกเกินไปเนี่ยอาจทำให้เราขาดการมองแบบองค์รวม หรือภาพรวมนะคะ ซึ่งการมองภาพรวมของงานมันสำคัญตรงที่ว่ามันทำให้เราทำงานเป็นไปตามแผนที่เรากำหนดไม่เป๋ไปไหนนะคะ หรือไม่หลงประเด็นนั่นเอง ต่อไปพี่จะเปิดไพ่ Oracle เพิ่มอีกสามใบนะคะ เป็นการอ่านเสริมนะ ใบแรกได้ no inner knowing นะคะ ดูจะเป็นกลุ่มคนที่มีสัญชาตญาณและลางสังหรณ์จริงๆ เพราะว่าจะได้ลักษณะการเรียนรู้การเข้าใจตนเอง เรียนรู้ตนเองดังด้านจิตวิญญาณค่อนข้างเยอะนะ คุณมีความต้องการในการที่จะค้นหาตัวตนภายในของคุณเองนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการนั่งสมาธิเจริญภาวนานะคะ ใบต่อมา Embrace โอบกอดนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรอบข้างดูดีนะคะ คุณมีความรักความเมตตาต่อผู้อื่น และแสดงออกมาให้คนอื่นได้เห็นได้รับรู้นะคะ ใบต่อมา capacity to love ความสามารถในการที่จะรัก คุณเป็นคนที่สามารถเปิดใจยอมรับคนอื่นได้ โดยไม่อคติ คุณจะส่งมอบพลังงานดีๆให้กับคนรอบข้าง ทำให้คุณเป็นที่รักแล้วก็เป็นที่เมตตาของคนอื่นด้วยนะคะ พี่ก็ขอจบคำทำนายของคนกองที่สองเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังคลิป ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันก่อนว่า พลังงานของคุณมันตรงกับกองที่เราเลือกหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่ตรงเนี่ยสามารถเปลี่ยนกองได้นะคะ ใบแรกได้ Seven of Cups นะคะ คือเจ็ดถ้วย ทางกายภาพเนี่ยถ้วยเขาจะเป็นคนรูปร่างท้วมออกเจ้าเนื้อนะคะ ไม่ค่อยสูงมาก หรือไม่ก็เป็นคนธาตุน้ำ ได้แก่ชาวราศีกรกฎพิจิกมีนนะคะ ลักษณะนิสัยจะเป็นคนที่มีจินตนาการมีความคิดสร้างสรรค์สูงมาก เป็นคนช่างฝัน ช่างคิด หรือชอบเพ้อฝันออกแนวแฟนตาซีนะคะ เป็นคนที่มีความคาดหวังในสิ่งที่มันเป็นไปได้ยาก และเป็นคนชอบทำอะไรหลายๆอย่าง หรือมีความรู้หลายอย่าง แต่อาจจะรู้ไม่ลึกซึ้งถึงขั้นเชี่ยวชาญนะคะ ใบที่สอง Page of Cups เด็กถือถ้วยนะคะ เป็นคนที่มีนิสัยน่ารัก สุภาพอ่อนโยน มีจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ มีพรสวรรค์ด้านศิลปะ บางคนก็มี Sixth Sense หรือมีลางสังหรณ์ได้นะคะ เป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหว ค่อนข้างขี้อาย ขี้เกรงใจ ไม่กล้าบอกความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองออกมา กลัวคนอื่นไม่พอใจ เป็นคนที่ดูอ่อนวัย หรือมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวนะคะ คือมีความร่าเริงสนุกสนาน มีความสนใจในงานอดิเรกหลายๆอย่างนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูกันนะคะว่าจักรวาลส่งมอบพรสวรรค์ใดมาให้คุณนะ ใบแรกพี่ไพ่มาเป็นแฮงแมนนะคะ เป็นรูปนกห้อยหัว การห้อยหัวเนี่ยทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆกลับด้าน ก็คือเห็นมุมมองแปลกใหม่จากเดิม ดังนั้นเนี่ยพรสวรรค์ประการแรกของคุณก็คือ การที่เรามีมุมมองความคิดที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใคร บางครั้งคนอื่นคิดไม่ได้แต่เราคิดได้ นอกจากนี้เนี่ยแฮงแมนเขาจะมีราศีมีนเป็นราศีประจำไพ่นะ เป็นภพเรือนที่ สิบสอง เป็นภพเรือนเกี่ยวข้องกับจินตนาการแนวแฟนตาซี ซึ่งพลังงานมันก็จะไปสอดคล้องกับเจ็ดถ้วยของเรานะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมีสัญชาตญาณการหยั่งรู้ ชอบศึกษาเรื่องแนวจิตวิญญาณอะไรประมาณนี้นะ บางคนอาจจะมีการฝันบอกลาง มีความรู้สึกเหมือนเดจาวูอะไรทำนองนั้นนะคะ ใบต่อมานะคะ High Priestess ราชินีดาวจันทร์ คนกลุ่มที่สามเนี่ย น่าจะมาทางสายแนวจิตวิญญาณสายหมอดูได้นะคะ คุณเป็นคนที่มีลางสังหรณ์แน่นอน นอกจากนี้เนี่ย High Priestess เนี่ยเป็นลักษณะของคนที่มีทักษะพิเศษอะไรบางอย่างติดตัวมา เป็นทักษะที่หาได้ยาก เช่น พวกที่มีพลังจิต พวกที่สามารถสื่อสารกับสิ่งลี้ลับหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ หรือไม่ก็ เป็นสายศิลปะก็ได้นะคะ เป็นคนที่มีจินตนาการสูงส่งมาก มีความคิดอันล้ำลึกนะคะ ใบต่อมานะคะ Magician นี่ก็เป็นสายหมอดูนะคะ มีความสามารถทางโหราศาสตร์เช่นกัน แต่เป็นโหราศาสตร์ด้านทางคำนวณนะคะ พรสวรรค์ของคุณก็คือเป็นคนที่มีความสามารถในการทำอะไรได้หลายๆอย่าง เก่งรอบด้าน เรียนรู้อะไรได้เร็วกว่าคนอื่น ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ หรือไม่เคยเรียนก็สามารถทำได้ โดยการศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง และเป็นคนที่ประยุกต์เก่ง สามารถนำความคิดสร้างสรรค์วิทยาการต่างๆ มาปรับใช้ได้ดี เป็นคนที่มีทักษะด้านการสื่อสารเป็นเลิศเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการพูด การเขียน การวาดภาพ ดังนั้น คนที่ได้ Magician เนี่ยสามารถเป็นนักขายได้นะคะ ด้วยการที่เป็นคนพูดเก่ง เดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูกันว่าพรสวรรค์เหล่านี้ทำให้คุณประสบความสำเร็จในด้านใดหรืออย่างไรนะคะ ใบแรก Queen of Swords ราชินีดาบนะคะ จากคุณสมบัติหรือพรสวรรค์ที่คุณมีเนี่ย มันทำให้คุณเป็นคนที่ตัดสินใจเก่ง ปกติแล้วเนี่ยราชินีดาบเนี่ยจะใช้ logic หรือเหตุผลเหนืออารมณ์ในการตัดสินใจนะ แต่ในกรณีนี้น่าจะเป็นการตัดสินใจที่อยู่บนพื้นฐานของสัญชาตญาณหรือเซนส์ของตัวคุณเองนะคะ และมันก็ดันเป็นการตัดสินใจที่มาถูกทางซะด้วยนะคะ คุณจะเป็นคนที่แก้ไขปัญหาเก่ง เนื่องจากการที่เรามี มุมมองความคิดที่แปลกใหม่ อาจทำให้เราหลุดออกจากกรอบความคิดเดิมๆ เมื่อเราติดอยู่กับปัญหานั้นๆนะ ไปต่อมา The Fool นะคะ เป็นนักปฏิวัติ เป็นนักปฏิรูป คุณจะมีหัวก้าวหน้า ด้วยความคิดที่แปลกใหม่ ชอบเทคโนโลยีนวัตกรรมที่ทันสมัย และเป็นคนคิดนอกกรอบ ดังนั้นเนี่ยคนกลุ่มนี้อาจจะมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จในอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี การผลิตสร้างสรรค์ หรืองานที่อยู่บนโลกออนไลน์นะคะ เช่น อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ หรือยูทูบเบอร์ต่างๆ แม่ค้าออนไลน์ต่างๆ เพราะว่าเขาจะมีไพ่ Magician เนี่ยเป็นนักขายได้นะคะ ที่เน้นการสื่อสารการเจรจา ดึงดูดคนให้มาสนใจ หรืออาจจะเป็นคนที่วาดรูปโดยใช้ เอ ไอ แล้วก็โพสต์ขายบนเว็บไซต์ต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะสามารถทำได้ดี เพราะเรามีพรสวรรค์ด้านศิลปะด้วยนะคะ ต่อไป Four of Swords สี่ดาบ ไพ่ใบนี้ทำให้เรานึกถึงการนอนและการพักผ่อนนะคะ เดี๋ยวพี่ขอเปิดขยายความอีกใบหนึ่ง The Moon นะคะ เป็นไพ่ของลางสังหรณ์ หากคุณมี Sixth Sense เนี่ย นั่นก็หมายความว่าบางคนเนี่ยสามารถเห็นสิ่งที่คนอื่นเขาไม่เห็นกันได้นะคะ เช่น จิตวิญญาณพลังงานลี้ลับต่างๆ โดยเฉพาะในคืนวันพระจันทร์เต็มดวงหรือวันพระนะคะ บางครั้งเนี่ยตอนนอนก็จะชอบฝันในลักษณะฝันบอกลางบอกเหตุแบบนี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปพี่จะเปิดไพ่ Oracle คเนชาอ่านเสริมอีกสามใบนะ ใบแรกได้ Innocence ความไร้เดียงสา Childlike Expression การแสดงออกเหมือนกับเด็กๆ Acceptance การยอมรับนะคะ สองใบนี้เนี่ยบ่งบอกว่าคุณมีความเป็นเด็กซ่อนอยู่ภายในนะ คุณมี inner child เพราะว่าใบที่เช็คพลังงานของเราเนี่ย เราก็ได้ Page of Cups เหมือนกัน ซึ่งมันบ่งบอกถึงการมี inner child นะคะ คุณจะมีความกระตือรือร้น สนใจในสิ่งต่างๆ รอบตัวโดยปราศจากความกังวลหรือความกลัวนะ เหมือนเมื่อตอนที่คุณยังเด็ก เพียงแต่ว่าขอให้คุณเนี่ยแสดงความคิดความรู้สึกของคุณออกมาได้ตามที่คุณรู้สึก ให้ยอมรับในสิ่งที่คุณเป็นนะคะ พี่ว่าคนกลุ่มนี้บางคนอาจจะรู้ตัวว่าตัวเองมีความสามารถพิเศษอะไรบางอย่างที่ติดตัวมาแต่เด็กนะ แต่ยังไม่กล้ายอมรับ ยกตัวอย่างแบบสุดโต่งเลยนะ บางคนเนี่ยอาจโตมากับความสามารถพิเศษในการเห็นสิ่งลี้ลับ แล้วก็พยายามที่จะปฏิเสธสิ่งนั้นด้วยความกลัว หรือบางคนมีเซนส์ในการทำนาย แต่ไม่อยากเป็นหมอดูอะไรประมาณนี้นะคะ พี่ไพ่น่าจะบอกว่าถึงเวลาแล้วที่เราต้องยอมรับความสามารถอันนี้ แล้วก็เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันได้อย่างสันตินะคะ ในเมื่อมันหลีกหนีไม่ได้ ก็ใช้ประโยชน์จากมันซะเลยนะคะสำหรับบางคนอาจมี inner child ที่หมายถึงบาดแผลในจิตใจที่เกิดขึ้นในวัยเด็กที่ไม่ได้รับการเยียวยา เช่น โดนเพื่อนล้อจนทำให้รู้สึกเสีย self หรือว่าถูกทำร้ายร่างกายและจิตใจจากคนในครอบครัวนะคะ มันทำให้เราโตมาอย่างหวาดกลัวและขาดความมั่นใจ แต่พี่ไพ่น่าจะสื่อว่าสำหรับคนกลุ่มนี้น่าจะสามารถเยียวยาได้ โดยการปลดปล่อยเอาความรู้สึกแย่ๆนั้นไป แล้วค่อยๆฟื้นฟูจิตใจของเรา โดยการที่เราพยายามนึกถึงความสุข ความรู้สึกดีๆ ความสนุกสนานที่เราเคยได้รับในวัยเด็กนะคะ หรือไม่ก็เปิดใจเยียวยาข้อบกพร่องนั้นให้มันหายไป แล้วก็พัฒนาตนเอง กล้าที่จะยอมรับ แล้วก็เผชิญหน้ากับมันอย่างกล้าหาญนะคะ พี่ก็ขอจบคำทำนายของคนกองที่สามเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังคลิป ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ